ครับพบกับ wangkham family ครับวันนี้เรามาทาน ข้าวปุ้นปลาแดกนัวนะครับน้ำปลาร้าแล้วก็น้ำกะปิกันที่ เรณูนครนะครับต้นตำรับของอาหารชนิดนี้เลยนะครับผม ไปดูครับหน้าตาน่าทานขนาดไหนครับ นี่ครับสุดยอดเลยครับผม ไปดูหน้าตาครับผม นี่ มีผักลวกเนาะมีน้ำพริกสดปั่น นะครับส่วนผสม
นี่คืออะไร
มีพริกผงนะครับ
อ่าพริกนะ
ผงนัวน้ำตาล
ไก่
นะครับ
พริกนะ
นี่ก็เป็นน้ำปลาร้านะครับ น้ำ
เป็นพริกจีน
ปลาร้า
ไม่อันอันนี้กะปิเหรอ
กู้มา กะปิเหรอเออกระแดงแดงกะปิน้ำปลาร้าก็จะดำนิดนึง อ่าทานกับผักลวกแล้วก็แคบหมูเนาะ สุดยอดเลยนู่นครับพี่น้องผมจากสระบุรีลองทานไม่รู้ทานได้เปล่า นะครับ ได้เนาะได้เนาะสุดยอดเลย <laughs> คุณยายดีใจเลยเดี๋ยวคุณยายแถมให้อีกเลย <laughs> นี่ครับบรรยากาศของร้านคุณยายนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยขออนุญาตคุณยายถ่ายนะครับผม ไปสัมผัสคุณยายก่อนนะ <laughs> คุณยายคุณยายชื่ออย่างเนาะครับผม
ป้าแม่มค่ะ
ป้าแมมป้าแมมขายมานานแล้วบ่ครับนี่
ห้าสิบปีแล้ว
ห้าสิบปีได้พี่น้องไอ้ก่อนผมเกิดอีกเป็นสิบกว่าปีนะครับผม คุณยายขายมานะครับขายดีขายทุกวันหมดทุกวันเนาะทำวันหนึ่งประมาณ หลายอยู่บ่คุณยาย
ได้ค่ะขายไปเรื่อยๆ
ขายไปเรื่อยๆเนาะนะครับนี่คุณยายจะเป็นผู้ไทยเรนูนะครับนี่ครับระบบป้องกันเชื้อโรคคุณยายทำได้ดีมากเลย สุดยอด ขายเรื่อยๆทุกวันเนาะเดี๋ยวไปดูราคานะครับราคา เดี๋ยวผม นี่ ร้านขนมจีนป้าแหม่มนะอยู่ห้าแยกเรนูนะครับถ้าใครผ่านมาทางนี้แวะได้เลยราคาเป็นกันเองนะครับผม กลับบ้านก็มีเนาะกลับบ้านชุดละยี่สิบห้า ทานตรงนี้สามสิบ เป็นกิโลก็ขายเนาะคุณยายเนาะเมื่อกี้มีคนมาสั่งชุดละสองร้อยนะครับผม ร้อยยี่สิบ เป็นกิโลเปล่าเปล่านี่คือไม่มีน้ำใช่ไหมไม่มีผักมีแต่เส้นเนาะ มีแต่เส้นห้าสิบบาท ขนมจีนแห้งก็มีนะครับเป็นเส้นเปล่ายี่สิบห้าโอ้โหหลายหลากหลายหลากหลาย คุณยายเตรียมไว้ให้ขายมาห้าสิบปีครับการันตีได้ความอร่อย แวะมาได้เลยคุณยายขายทุกวันนั่งอยู่ตรงนี้คุณยายแหม่มขายทุกวัน มาเด้อพี่น้องทั้งอีสานหรือภาคกลางภาคเหนือ ที่ใคร อยากมาทดลองเนาะอาหารขึ้นชื่อของทางเรนูเรา นี่นี่นี่ ชุดนี้สามสิบบาทถ้าทานที่นี่เนาะซื้อกลับบ้านยี่สิบ แพ็คเป็นถุงไว้แล้วเรียบร้อยเลยเออเออกับยี่ห้านะยี่ห้ากลับบ้านนะ ครับขาดบ่ได้นะพี่น้องขาดบ่ได้ก็คือนี่แคบหมู นี่ทานด้วย นะครับมันจะเข้ากันดีมากเลยแล้วก็มี ขนมขนมเขาเรียกขนมอะไรฮะ โรตีกรอบโอ้ สุดยอดเลยถุงห้าสิบบาท ได้ได้ได้อย่างนี้ต้องลองอย่างนี้ต้องลอง โรตีกรอบเฮ้ย แม่ครับโรตีกรอบเมืองเรนูครับต้องลอง
อร่อย
อร่อยไหมน่าน่าผมว่าแล้ว <laughs> คุณแม่อร่อยมากเลย นี่ครับพี่น้องจากสระบุรีไม่เคยทานเป็นครั้งแรกแม่บอกในชีวิตเลย นะครับ โอ้แทะไก่เลย ฮะเป็นไงลูก
กาฬสินธุ์อยู่อีสานหรือไม่ได้อยู่อีสาน
กาฬสินธุ์อยู่อีสานครับอยู่ใต้สกลนครไปนิดหนึ่งทำไมอ่ะ
อ๋อแต่ทำไมนวัดพูดว่านวัดคนภาคกลาง
แต่ว่าเป็นคนร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดไม่ใช่กาฬสินธุ์
ใช่ไง
อ่า
ร้อยเอ็ดอยู่ภาคกลาง
เออ ร้อยเอ็ดอยู่ภาคกลางนะลูก
กลาง
กลางอีสาน <laughs> กลางอีสานตรงกลางอีสานนวัดมาจากร้อยเอ็ด
ฮะ เออของกับกลางหรอ
โอ้โหของผมกำลังปรุงเลยครับผม
ขอนแก่นหรือเปล่าอ่ะ
ครับ ขอนแก่นนะขอนแก่นกับร้อยเอ็ดอยู่ใกล้กันลูก มีอะไรกั้นมีสารคามกั้นเนาะ
กลาง กลาง
เดี๋ยวผมจะไปลุยแล้วครับเพื่อนๆ ตอนนี้เด็กๆทานแล้วพี่พิกเป็นไงบ้างโอ้โหแคบหมูกับๆเลย
ไปป่าระหว่างว่างระหว่างร้อย
ผมผสมทั้งน้ำกะปิและน้ำปลาร้าเลยของผม สูตรเด็ด
ก็หนูเอาแต่น้ำปลา
เหรอหนูเอาแต่น้ำปลาร้าเลยลูก
ชอบกินปลาร้า
หนูชอบปลาร้าเองลูกอีสานลูกอีสาน
เป็นคนภาคกลางไงเพื่อน
เพิ่งเกิด เกิดอีสานโตภาคกลางชอบน้ำอะไร
น้ำปลาแดก
ใช่ประเด็ก
<laughs> ใช่ใช่เลย พวกผมครับผม โอ้โหการันตีถึงความอร่อยครับเกลี้ยงทุกจานครับผม เดี๋ยวไปดูทางพี่น้องทางฝั่งสระบุรีครับ จากที่เขาไม่เคยกินนะครับผม ดูครับขนาดเขาไม่เคยกินนะครับเกลี้ยงจานหมดเลย สุดยอดอร่อยนะครับต้องร้านป้าแหม่มครับยืนยันการันตีนะครับมาได้เลยย่าห้าแยกเรนู แถวนี้แหละนะครับ โอเคครับผมปรากฏว่าอร่อยมากๆครับเพื่อนๆสุดยอดเลยร้านนี้แนะนำนะครับร้านป้าแหม่มนะครับขายทุกวันนะครับขายทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ ป้าแหม่มว่าขายคู่มือมาโหลดแล้ววะ ครับ ได้กินแน่นอนครับ แซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานครับ